จะ10 โมงแล้วยังไม่เริ่มทำงานเลยเหรอคะ
เป็นแค่แม่บ้านอย่ามารู้ดี จะไปทำอะไรก็ไปทำเลยไป ไป
เข้าได้แล้วค่ะ
เอาไปเทใส่จานมาให้ด้วยสิ
ฮะ ต้องเทด้วยเหรอคะ
สั่งให้ไปทำอะไรก็ไปทำจะไปทำความสะอาดกระจอกกระจอบเนี้ยทำเมื่อไหร่ก็ได้ไปซื้อหน่อยไป
มอร์นิ่งค่ะพี่ชาย
เอ้าอย่าชม มาได้ไงเนี่ย แล้วกลับมาตอนไหนเนี่ยทำไมไม่บอกพี่เลย
อ้าวก็จะมาเซอร์ไพรส์พี่ชายไงคะแล้วอีกอย่างนะหนูก็เรียนจบแล้วจะให้นั่งนั่งนอนๆทำไมเบื่อตายเลยกลับไปช่วยงานดีกว่า
พี่กำลังยุ่งอยู่พอดีเลย
ยุ่งอะไรเหรอคะ
ก็บริษัทแม่บ้านน่ะสิ ขอยกเลิกสัญญา พี่กำลังหาบริษัทเจ้าใหม่อยู่เนี่ยทำไมอยู่ไม่ทนสักเจ้า
แค่แม่บ้านเนี่ยนะพี่ถึงกับต้องจ้างบริษัทเลยเหรอชมว่าติดป้ายรับสมัครหน้าบริษัทก็ได้มั้ง
โถ และใครจะมานั่งสอนงานแม่บ้านล่ะชม
แค่แม่บ้าน
อืม
ต้องสอนงานกันด้วยเหรอพี่ โอ้ my god งานง่ายๆแค่กวาดถูๆมันจะไปยากอะไรอะพี่
พูดมันง่าย ทำมันยากนะยายชม ลองเป็นแม่บ้านสักวันไหมล่ะ
พี่อย่าท้าหนูนะคนอย่างชมพู่อะทำได้ทุกอย่างแหละ
ได้ งั้นลองเป็นแม่บ้านสัก2-3 วัน จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง แน่ใจนะว่าทำไหว
ได้ no problem ไม่เห็นจะยากเลย
น้อง เออ น้องนั่นแหละมานี่ เราเนี่ยแม่บ้านคนใหม่ใช่ไหม
เออใช่ค่ะ
มีหน้าถึงไม่รู้งาน
งานอะไรเหรอคะ
นี่มัน9 โมงกว่าแล้วนะ ทำไมไม่ชงกาแฟมาวางให้ฉัน
อ้าว มันใช่หน้าที่แม่บ้านเหรอคะ ไม่ใช่ว่าใครอยากทานก็ไปชงเองเหรอคะ
ไปชงกาแฟไหมฉันแก้วหนึ่ง อารมณ์เสียแต่เช้าเลย
อืมสักครู่ค่ะ มันใช่หน้าที่แม่บ้านไหมเนี่ย มาสายเร่งใช้ชงกาแฟอีก งานง่ายๆแค่เนี้ยต้องใช้แม่บ้านด้วย เอาเปรียบแม่บ้านเกินไปปะเนี่ย กาแฟได้แล้วค่ะ
อ้าววาง นี่น้อง มานี่สิ
อะไรคะ
ชงกาแฟยังไงเนี่ยไปชงมาใหม่เลยนะจำไว้นะของฉันกาแฟ2น้ำตาล1ไปชงมาใหม่เลย
อ๋อ ได้ค่ะ
แล้วอย่าลืมน้ำเปล่าด้วยนะ
ค่ะ
ไฟปิดหรือยัง แอร์ปิดหรือยัง แบบนี้ไม่เรียกพ่อบ้านแล้วจะเรียกอะไรอะครับ
จะ10 โมงแล้วยังไม่เริ่มทำงานเลยเหรอคะ
เป็นแค่แม่บ้านอย่ามารู้ดี จะไปทำอะไรก็ไปทำเลยไป ไป
โอ้ยรีบแทบตาย
อ้าวเมื่อคืนนอนดึกเหรอ
ดูบอลน่ะ เอ๊ะนี่แม่บ้านใหม่เหรอ
อืมใช่พี่
น้องๆมานี่หน่อย
คะ
ชื่ออะไรอะเรา
ชื่อชมพู่ค่ะ
ไปซื้อกาแฟพี่สักแก้วไป
เอ๊ะในครัวก็มีกาแฟอยู่นะคะ
กาแฟออฟฟิศอะกินแล้วมันไม่หายง่วง มันต้องกาแฟสดถึงจะสดชื่น
เออแต่หนูยังทำความสะอาดไม่เสร็จเลยนะคะ
ไปไปไม่ต้องพูดเยอะ ซื้อให้หน่อย ทำความสะอาดกระจอกกระจอบเนี้ยทำเมื่อไหร่ก็ได้ ไปซื้อให้หน่อยไป
ค่ะ
เรื่องมาก
กาแฟได้แล้วค่ะ
อีกคู่เดียวเข้าเต็มแล้ว
อะไรเนี่ยครึ่งวันอยู่นะยังไม่เริ่มงานอีกเหรอ แย่มากเลย
บ่นอะไร
อ๋อเปล่าค่ะ
ไปไหนก็ไป ชม ไปซื้อข้าวพี่หน่อยไป
เพิ่งจะ11 โมงเองเนี่ยนะ คะ
ไปซื้อข้าวให้หน่อย
อ่ะจะออกไปปากซอยเหรอ ฝากซื้อน้ำแดงโซดาด้วยดิร้านข้างๆนั่นแหละ
โห พวกพี่ใช้หนูกันขนาดเนี้ย แล้วเมื่อไหร่งานหนูจะเสร็จอะคะ
นี่อย่าทำตัวมีปัญหานะ เดี๋ยวจะตกงานไม่รู้ตัว เดี๋ยวเอาแก้วกาแฟไปเก็บด้วย
ค่ะ เข้าได้แล้วค่ะ
เอาไปเทใส่จานมาให้ด้วยสิ
ฮะ ต้องเทด้วยเหรอคะ
สั่งให้ไปทำอะไรก็ไปทำเถอะไป เฮ้ยเสียบอลอย่างเงี้ย เอาไปดิ
ค่ะ เฮ้ย พนักงานที่นี่ไม่เห็นจะทำอะไรกันเลย คนหนึ่งดูละคร อีกคนหนึ่งเล่นเว็บพนัน จิกใช้แม่บ้านกับคนใช้ส่วนตัว ถึงว่าบริษัทแม่บ้านถึงอยู่ไม่ทน
ชม เอาไปซักให้ด้วย ใส่มาหลายวันแล้ว
เป็นแม่บ้าน ต้องซักเสื้อให้พนักงานด้วยเหรอเนี่ย
โอ้ย9 โมงกว่าแล้วแม่บ้านยังไม่เอากาแฟมาให้อีกโอ้ยแม่บ้านทำงานแบบเนี้ยจะผ่านโปรไหมเนี่ย
บ่นอะไรแต่เช้าคุณพึ่ง
ก็แม่บ้านนะสิ9 โมงกว่าแล้วยังไม่เอากาแฟมาวางไว้ให้อีก
เออใช่9 โมงกว่ายังไม่มาอีกเหรอแต่ใช้ไปซื้อกาแฟสักหน่อย
แม่บ้านใหม่จะรอดไหมเนี่ย ถ้าทางยังไม่ผ่านโปรเนาะ
คุณพึ่งคุณโอมในบ้านใหม่เป็นไงบ้าง
อืม
โอ้โห แม่บ้านใหม่ไม่ได้เรื่องเลยอะดูท่าทางไม่น่าจะผ่านงานนะคะ
ใช่ครับ ทำงานก็ช้า ดูท่าทางแล้วจะเถียงเก่งด้วยนะ
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอแม่บ้านคนเนี้ย
ใช่ค่ะ แบบเนี้ยไม่น่าผ่านงานนะคะ
แม่บ้านที่คุณพูดถึงใช่น้องคนนี้ปะ
ใช่ค่ะ เอ๊ะ แล้วทำไมวันนี้แต่งตัวแบบนี้
นั่นน่ะดิ
ทำไมอ่ะตกใจในความสวยเหรอ น้องสาวผมเอง
ฮะ น้องสาวคุณโบ๊ทเหรอ
นี่เสื้อคุณค่ะ มันไม่ใช่หน้าที่ของแม่บ้านนะคะ กรุณาเอาไปซักเองนะคะ
เออ ค่ะ
แล้วทำไมถึงมาเป็นแม่บ้านล่ะครับ
อ๋อ ก็เขาบอกว่างานแม่บ้านไม่เห็นจะมีอะไรเลย แค่กวาดกวาดถูๆ ผมก็เลยเข้ามาลองดู ว่าไม่มีงานไหนง่ายอย่างที่คิด
ใช่ค่ะ ไม่ง่ายเลย
น้องเขาเพิ่งเรียนจบมาจากต่างประเทศ จะให้มาช่วยดูแลงานนี่แหละ
แต่อย่างแรกที่ชมจะทำนะคะ ชมว่าชมคงต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของพนักงานให้ได้ก่อน ไม่งั้นบริษัทของเราอ่ะคงจะไม่เจริญหรอกพี่
พฤติกรรม พฤติกรรมอะไรอะชม
กาแฟได้แล้วค่ะ
อืม อีกคู่เดียวเข้าเต็มแล้ว
จะ10 โมงแล้วยังไม่เริ่มทำงานเลยเหรอคะ เข้าได้แล้วค่ะ
เอาไปเทใส่จานมาให้ด้วยสิ
เอาซักให้ด้วย ใส่มาหลายวันแล้ว
อือหือ ถึงว่าบริษัทแม่บ้านทุกบริษัทถึงยกเลิกสัญญา
ชมว่าบริษัทของเราเนี่ยคงต้องมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างกันหน่อยนะ เพราะพนักงานบางคนเนี่ย มีก็เหมือนไม่มี อยู่ไปก็เป็นภาระแม่บ้านเปล่าๆทำงานไม่คุ้มเงินเดือน ไปพี่โบ๊ททำงานกัน เราไปช่วยกันปรับโครงสร้างพนักงานกันใหม่ดีกว่า